สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม เอส เค จังหวัดสงขลานะคะ วันนี้พวกเราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจวิสาหกิจชุมชน เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาของอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ งั้นเราเข้าไปสัมภาษณ์ผู้ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาของเราวันนี้กันเลยค่ะ อยากทราบว่าเขาคัดเลือกวัตถุดิบยังไง ต้องเอาของแบบไหน ลักษณะแบบไหนคะ ถึงจะทำให้สินค้าเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยค่ะ ออกมาได้ดีขนาดนี้ค่ะ
อืมจริงๆวิธีการเลือกเนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับแหล่งดินด้วยนะแล้วก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคที่เราทำด้วยแต่ว่าของบางกำดินเผาเองเนี่ยตอนนี้พยายามเน้นเรื่องของการใช้ดินในพื้นที่ เป็นหลักก็คือดินสามน้ำเนาะทีนี้การการเอาดินมาปั้นเนี่ยมันต้องมีวิธีการก็คือ จัดการดินเปิดหน้าดินออก ประมาณหนึ่งฟุต แล้วพอหลังจากนั้นเราก็ นำดินเหนียวจาก อ่าชั้นล่างที่เราเปิดหน้าดินหนึ่งฟุตแล้วเนี่ยประมาณเม็ดห้าสิบที่เอามาใช้ได้ อ่าเม็ดห้าสิบลึกลงไปเนาะเอามาใช้ได้หมดแต่ว่า ถามว่าลึกกว่าเม็ดห้าสิบใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่ามันไม่ ไม่คุณภาพเท่าไหร่แต่ว่าถ้าให้คุณภาพดินสามน้ำเนี่ยก็คือเม็ดห้าสิบเนาะนั้นวิธีการแรกๆเลยที่เราเลือกพอหลังจากนั้นเราได้ดินมาแล้วเราก็ ขุดดินมา ตากมาผึ่งแดด ให้แห้งสนิทเลย พอแห้งสนิทเราก็ไปย่อย ย่อยใหม่เป็นก้อนเล็กๆเพื่อให้ดินนี้แตกตัวอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาไปใส่ในภาชนะที่ขังน้ำได้เนาะ แล้วก็หมักไว้ประมาณหนึ่งถึงสามเดือน ในระยะเวลาการหมักเนี่ยหนึ่งถึงสามเดือนเราก็พยายามกลับ กลับดินก็คือพลิก พลิกล่างขึ้นบนพลิกบนบนลงล่างอยู่แบบเนี้ยประมาณสามเดือนพอเสร็จสามเดือนเราถึงเอาดินเนี่ยมาเกลี่ยบนปูนปลาสเตอร์ก็วิธีการเกลี่ยก็คือเอาดินเนี่ยที่เราหมักแล้วนะเอามาวางบนปูนปลาสเตอร์ให้เขาซับน้ำดูดน้ำออกเหลือแต่ดินเหนียวและเอามานวด อ่านั่นคือขั้นตอนที่หนึ่ง นี่การนวดนวดอีกวิธีหนึ่งก็คือการที่เราต้องไปดูว่าพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ ราบลุ่มน้ำขังอ่านี่เป็นเป็นดินของภาคใต้เลยพอน้ำขัง ตะกอนดินเวลาช่วงหน้าน้ำ น้ำมันก็ธรรมชาติใช่ไหมมันก็หลาก มาอยู่ที่ต่ำ นี้ตะกอนดินพวกนี้มันจะไหลมาทับถม ปนเปกันมันก็เกิดอินทรีย์สารเยอะแยะมากมายเลยเนาะ แล้วก็เอาดินเนี้ย มาผสมกับดินที่เราเตรียมเอาไว้ แล้วก็นวด ผสมกันอ่า ห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบ เนาะแต่ว่าจริงๆมันมีหลายสูตรนะห้าสิบห้าสิบมั่งห้าสิบเจ็ดสิบบ้างก็แล้วแต่ว่าทางกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยก็ต้องการอารมณ์แบบไหนต้องการเอฟเฟกต์ของดินแบบไหนอ่าตรงนี้มันเป็นรายละเอียดเนาะ ทีนี้ วิธีต่อไปก็คือเราไปเอาดินที่โรงอิฐเลยเพราะโรงอิฐธรรมชาติเขาเอามาใช้อยู่แล้วเราก็ไปเลือกดินที่โรงอิฐมาผสมกับดินของเราอีกรอบนะตรงนี้นะครับมันก็จะเกิดเป็นดินพิเศษขึ้นมาเนาะอันนี้วิธีการเลือกดินครับ
แล้วก็แล้วก็ทำเลที่ตั้งของเขาอะค่ะ เขาจะเลือกจากอะไรยังไง ผู้คนหรือว่าความนิยม หรือเป็นเพราะว่าวัตถุดิบหลักอยู่ใกล้ที่ตั้งคะ
มันก็องค์ประกอบรวมๆกันเนาะเพราะว่าหนึ่งบางคนนี่เขาก็เลือกเรื่องของ body เรื่องของวัตถุดิบเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของรูปแบบเรื่องของการดีไซน์ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเนื้อ body เองมันแตกต่างจากที่อื่นอ่าตรงนี้แล้วก็เรื่องรูปแบบเรื่องของของของอ่า product เนี่ยเราก็ออกแบบโดยโดยอิงธรรมชาติล้อจากธรรมชาติแล้วก็วัตถุดิบที่เอามาผสมเอามาทำสีก็ทำจากธรรมชาติเหมือนกันอันนี้เราเอาเป็นหลักเลยภาคใต้เราโชคดี ขี้เถ้าไม้ยางพาราเป็นหลักอ่าเอามาผสมให้เป็นสีนี่เป็นเอกลักษณ์ของเราเลยลูกค้าพอเราบอกเขาอธิบายเขาเขาก็สนใจ ก็ทดลองสั่งไปใช้ ตามโรงแรมตามอะไรพวกนี้เขาก็ไปก็มันเข้ากับโรงแรมเขาดูแล้วเอองานเป็นงานหัตถกรรมด้วยช่วยชาวบ้านด้วยก็โอเคเลยทีนี้ครับประมาณนั้น
อันนี้ก็อยากทราบถึงขั้นตอนการทำเครื่องปั้นดินเผาอะค่ะ พอจะเล่าเป็นคร่าวๆได้ไหมคะ
ได้ได้เอาคร่าวๆเนาะ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกเลยเลือกดิน ได้ดินมาแล้วก็เหมือนที่บอกอ่าขั้นตอนการที่เราเตรียมดินปั้น ก็ที่เราให้ฟังเกริ่นให้ฟังเมื่อกี้เนาะพอเราได้ดินปั้นมาแล้วเรานวดแล้วเอามาปั้นเนี่ย ทีนี้พอเราปั้นขึ้นรูปแบบนี้เสร็จ ผึ่งในอาคารไม่ตากแดดนะผึ่งในอาคารเพราะถ้าตากแดดปั๊บเนี่ยมันจะบิดเบี้ยวได้เพราะว่าด้านหนึ่งโดนลมด้านหนึ่งโดนแดดนะดินแล้วดิน อ่าพื้นบ้านเนี่ย จุดที่ที่เราต้องควรระวังมากก็คือ ความเหนียวเยอะ พอดินโดยธรรมชาติความเหนียวเยอะเขาก็จะหดตัวเยอะหดตัวรุนแรงเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องต้องตากในอาคาร พอเราปั้นเสร็จ เอ่อเราเอาดินนี้เราปั้นแล้วเป็นเป็น ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยไปบ่มก็คือไปเข้าถุงดำเนาะแล้วก็ผูกไว้ประมาณสักหนึ่งคืน แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาออกมา ตั้งบนเบ้า แต่งอีกรอบหนึ่งเราก็มีเครื่องมือพิเศษเครื่องมือเล็กๆเป็นเป็นเหล็กเนี่ยมาขูดอีกรอบหนึ่ง หรือว่าปั๊มลาย เสร็จก็ตากในอาคารให้แห้งสนิท พอแห้งสนิทแล้วก็ไปเผารอบแรก เอ่อเผารอบแรกก็คือก็เรียกว่า เผาไล่ความชื้น ใช้อุณหภูมิประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบองศาซีเนาะนี้ต้องต้องช้านิดนึงเจ็ดร้อยห้าสิบองศาซีเผาประมาณหกชั่วโมงถึงเจ็ดชั่วโมงอ่านี่ขั้นตอนเผาดิบเสร็จ พอเสร็จเราก็ออกจากเตาแล้วก็มาดูความสมบูรณ์ของชิ้นงานมาดูว่ามันแตกไหมเสียหายไหมแตกร้าวไหมเสร็จเอามาเช็ดน้ำ เช็ดน้ำไล่ฝุ่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการเคลือบ เคลือบสีหรือว่าเพ้นหรือว่าพ่นหรือว่าจุ่มนะมันมีหลายเทคนิคเสร็จเอามาเช็ดก้นภาชนะอ่าเช็ดก้นภาชนะเพื่อที่จะไปวางเวลาเราวางบนแผ่นเชลฟ์นะมันก็จะติดไม่งั้นเคลือบที่เราทำเนี่ยมันจะติดแผ่นเชลฟ์ ก็เช็ดเสร็จเอาไปเข้าเตาอีกรอบหนึ่งเที่ยวนี้เผาใช้เวลาประมาณสิบหกชั่วโมง อ่าเราใช้เชื้อเพลิงแก๊ส สิบหกชั่วโมงเผาไปจนถึงอุณหภูมิ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องศาซี อ่าแล้วก็ ค่อยๆเอ่อเบาแก๊สแล้วก็ปิดเตา แล้วก็รออีกประมาณสิบแปดชั่วโมง ถึงจะเปิดเตาได้ อ่าเป็นอันเสร็จ พอเราเปิดเตาเสร็จเราก็มาตรวจดูภาชนะก็อีกฝ่ายก็มาดูว่าความสมบูรณ์ไหมเสียหายไหมอ่าดูความเรียบร้อย แพ็คส่งลูกค้า
แล้วก็ เขาจะมีการกระจายสินค้าเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยค่ะไปยังจุดต่างๆไหมคะหรือว่าจะมีแค่ขายที่ชุมชนหรือมีเพจการขนส่งอะไรยังไงแบบนี้หรือเปล่า
ตอนนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะเทคโนโลยี
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีเพจของเราด้วยอีกส่วนหนึ่งเราก็มีลูกค้าคู่ค้าของเราคู่ค้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะช่วยหาตลาดให้เราเนาะและลูกค้าประจำที่เราทำส่งเขาอยู่เนี่ยในเครือเซ็นทรัลเนี่ย เขาจะเอาไปวางช็อปด้วย ทีนี้เขาใช้ในโรงแรมด้วยวางช็อปด้วยการนี้ตรงนี้ก็ช่วยกระจายสินค้าเราได้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ซื้อขายกันทางทางเพจทาง Facebook ทาง TikTok ตอนนี้มาหัดทำ TikTok อยู่ด้วยแต่ก็ยังไม่เก่ง นี่ถ้าน้องๆเก่งนี่ต้องไปช่วยสอน <laughs> นะไอ้นี่ช่องทางหนึ่งอีกช่องทางเราก็วางที่ที่บ้านเลยแล้วเราก็มาออกบูธแบบเนี้ย
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ว่าที่บ้านเราทำอะไรบ้างเออเรามีสินค้าประเภทไหนบ้างเราทำกิจกรรมเวิร์กช็อปเราทำกิจกรรมเพื่อสอนอ่าครอบครัวอะไรเงี้ยเขาก็ลูกค้าเราก็จะตามไป เราก็ขายสินค้าได้ด้วยเวิร์กช็อปเขาก็ รู้จักตัวตนของเรามากขึ้นอ่านี่ช่องทางหนึ่งและอีกช่องทางหนึ่งก็คือเพื่อนเพื่อนบอกต่อต่อกันบางคนเขาไปใช้แล้วก็บอกต่อต่อกันอ๋อเซรามิกที่นี่นะเอาเป็นดินเฉพาะตัวนะเป็นดินพื้นพื้นถิ่นนะอะไรเงี้ยเขาก็ตามถึงบ้านโทรศัพท์ โทรไปกิ้งกังกิ้งกังปักนี่ก็คุยกันเรื่องราคาตกลงกันเรื่องรูปแบบก็ผลิตส่ง
แล้วเออคืออยากรู้ว่าทางพี่อะค่ะมีมีไอเดียยังไงที่จะต่อยอดเศรษฐกิจของเครื่องปั้นดินเผานี้หรือเปล่าคะ
เรื่องไอเดียเรื่องต่อยอดเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่า พอเราเป็นคนรุ่นนี้แล้วแก่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีมันยากนะ ไปอบรมก็ความจำ ก็ไม่ค่อยดีเออมันตอนนี้เราปฏิเสธไม่ได้เรื่องนี้ไอไอ
ค่ะ
คอมพิวเตอร์บ้างเรื่องของเอ่อมือถือบ้าง เราก็พยายามเรียนรู้แต่ว่าเราพยายามเอาตัวตนของเราเนี่ยมาออกร้าน เหมือนเวลาเราตั้งเป้าว่าปีนึงเราไปออกร้านสักสองสามรอบสองสามครั้งต่อปีตั้งเป้าไว้เพื่อให้เขาลูกค้าเรายังรู้ว่าเรายังมีตัวตนอยู่นะเราผลิตอยู่นะเรายังไม่ไม่ไปไหนนะอันนี้ส่วนหนึ่งที่เราจะได้เพราะว่าเขากับเราจะได้เอ่อรู้จักกันมากขึ้นมันก็ช่วยในเรื่องช่องทางการขายด้วยอันนี้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ หน่วยงาน บางทีพาณิชย์บ้างเอ่อของเอ่ พัฒนาชุมชนบ้าง แล้วก็ของเอ่อสสวบ้างส่งเสริมวิสาหกิจ แล้วก็เรื่องเขาจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนบ้างไอ้ตรงนี้ก็ช่วยเราได้เยอะช่องทางในการขายครับ อยู่ที่ว่า เราเอ่อต้อง ต้องต้องต้องอนุรักษ์ แล้ว ต้องเขาเรียกอะไรนะ ระหว่างคนรุ่นรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าพยายามออกแบบให้มันมันมันสอดคล้องกันตรงนี้ตรงนี้ต้องพยายามวางแผนอยู่ว่า เราจะทำยังไงให้คน generation ต่อไปเนี่ย ใช้ของพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าหลังๆมามันเราเห็นเลยว่า ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ต้องให้ คนรุ่นหลังเนี่ย ตอบโจทย์เขาด้วย เพราะบางทีเขาดูเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์แบบนี้มันมันมันยังไม่ตอบโจทย์เขามันก็มีผลในเรื่องของการขายเหมือนกัน ก็อันนี้วางแผนว่าเราอยากจะหาผู้เชี่ยวชาญหรือว่าเรา อยากจะให้คนที่เขาถนัดทางด้านออกแบบแล้วมาช่วยเรา ตรงนี้ก็ก็วางแผนไว้อย่างนั้นครับ
ทางเราก็ต้องขอบคุณคุณลุงที่สละเวลามาให้ความรู้กับพวกเรา เพื่อให้พวกเราได้นำความรู้ธุรกิจชุมชนที่เกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาไปต่อยอดเพื่อให้เป็นที่รู้จักในอนาคตมากขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ